ความทุกข์ความยากของคนเรานั้นมีสาเหตุมาจากเรื่องต่างๆแต่ที่เห็นได้บ่อยก็คือเกิดมาจากการตามใจตัวเอง ยิ่งเราตามใจตัวเองมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทุกข์ยากมากขึ้นเท่านั้น ตามใจตัวเองหนึ่งครั้งก็จะทุกข์หนึ่งครั้ง ตามใจตัวเองห้าครั้งก็จะทุกข์ห้าครั้ง คนที่ชอบตามใจตัวเองย่อมประสบความทุกข์ความผิดหวังความเดือดร้อน แล้วก็หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา กล่าวคือเมื่อต้องการอะไรก็ต้องดิ้นรนแสวงหา หามาได้แล้วก็ต้องดูแลรักษาหวงแหนไว้ไม่ให้จากไม่ให้สิ้นไป เมื่อจากไปก็เป็นทุกข์เสียใจ วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่จบสิ้น จึงไม่เป็นตัวของตัวเองนัก ฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่ตัวต้องการ ที่จริงคนเราไม่ควรอยู่ในอำนาจของใจจนเกินไปเพราะว่าใจคนเรานั้นพร่องอยู่เสมอ ถมให้เต็มได้ยาก ถ้าตามใจตัวเองมันก็จะต้องทุกข์ยากร่ำไป เช่นตามใจปากก็ต้องลำบากไปหามาปรนเปรอ เพราะปากมันร่ำร้องอยากจะกินแต่ของดีๆแปลกๆอ่ามากขึ้นไป ตามใจตาตามใจหูก็ต้องดิ้นรนไปดูไปฟัง หรือว่าไปหาสิ่งที่ตาอยากดูสิ่งที่หูอยากฟังมาปรนเปรอไม่รู้จบ